ก็วันนี้จะทำงานให้รอลูกค้านะครับ ก็จะทำแบบว่าเป็นชุดจับ อาร์มหลังนะ อันนี้เป็นของผมเอง แต่ว่าผมก็ จะทำใหม่อยู่นะครับ ก็เลย มาวางแบบว่าจะไว้ตรงไหนดีนะครับ แต่ว่าในส่วนตัวของผม ผมจะตัดแต่งอาร์มตัวนี้นะครับ ให้มัน ให้มัน สั้นลงครับ ตรงนี้นะครับ ตรงท่อนี้ก็จะ เอาออกนะ จะว่าเอา คิดว่าจะเอาปั๊มมาไว้ตรงนี้นะครับ ใต้ล่างเลยนะครับ เพราะว่าถ้าไว้ถ้าเอาไว้ตรง ตรงนี้ ท่อมันก็ขวางอยู่นะครับ น่าจะเอาไว้ตรงใต้นี้ได้นิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเราชมต่อไปนะครับว่า จะเอาไว้ได้ไหมนะครับ ใต้น็อต นะครับผม จะไว้มุมไหนได้บ้างนะ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับคร่าวๆก่อนนะครับ ก็จะอยู่ นี่ก็จะอยู่ต่ำกว่าท่อนะครับ ประมาณ อันนี้สายมันสั้นครับ สายมันสั้นก็เลย ต้องอยู่ตำแหน่งนี้ครับ อันนี้เป็นของลูกค้านะครับ ลูกค้า ให้ทำรอก่อนนะครับ ก็เลย เอารถตัวเองมาเป็นต้นแบบนะครับ แล้วก็ล้อ pcx ของผมเองนะครับ ล้อตัวนี้นะครับ เลยทำรอไปก่อนก็ อยู่ในระดับที่ เกือบต่ำนะครับ แต่ว่ามันน่าจะได้อยู่นะครับ ไม่น่าจะต่ำมากเท่าไหร่นะครับ ยังสูงกว่าล้ออยู่นะครับ ก็คงไม่น่าโดนอะไรนะครับ มาดูมุมหลังกันบ้างนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับ เดี๋ยวรอดูตอนติด รถให้ลูกค้าของจริงนะครับ ว่าออกมาหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะครับ เพราะว่าหูนี้เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ หูท่อนี้เราก็ต้องตัดทิ้งนะครับ ให้มันอยู่ด้านล่างเลยนะครับ อันนี้ นี่นะครับ อันนี้เพิ่งไปทำมาสดๆร้อนๆนะครับ ก็เลย ยังไม่ทำอะไรเลยนะครับ นี่รถผมเองครับ ดูด้านบนครับ ด้านบนก็จะโล่งๆไปเลยนะครับ ด้านบนไม่มีอะไรแล้วนะครับ โล่งๆ มันจะมาอยู่ด้านล่าง ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ ในผมลงทุนขนาดไหนนะ ผมลงทุนเอารถตัวเองมาทำให้เป็นต้นแบบ นะครับ นี่นะฮะ เพื่อที่ลูกค้าจะได้มี รถ มาใส่ได้เลยนะครับกะว่ามาถึงปุ๊บใส่ได้เลยนะครับ ล้อลื่นลื่นมากนะครับนี่ ยกขามาเสร็จแล้วก็ยกอาร์มใส่ได้เลยอันนี้อาร์มมันเป็นอาร์มอาร์มเก่านะครับแต่ว่า เดี๋ยวพ่นสีใหม่นะครับรอดูต่อไปนะครับว่าพ่นสีออกมาหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะครับ